สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกกอกนะคะตอนนี้เราจะมาปลูกหอมเลยกันนะคะ นี่เราต้องตัดนะคะอันนี้ โอเคตัดเรียบร้อย ก็ใช้ฟางนะคะลอง ลองก้นตะกร้านะคะเดี๋ยวไปเอาดินมาเทใส่ก่อน นี่นะคะอันนี้ดินที่ปรุงแล้วค่ะทุกคน โอ้โอ้คว่ำคว่ำ เราก็จะเอานี่นะคะ แล้วก็จะแบ่งนะคะนี่ ตัดรากก่อน มาปลูกหอมเลยค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะมาลุ้นว่าจะเต็มตะกร้านะคะหรือว่าจะได้ผลไหม อืมเรียบร้อย แล้วเราก็แบ่งเป็นกี่หลุมนะคะ เอฟ ซี ดูก่อน เราจะปลูกได้เยอะขนาดไหนสามแบ่งนะคะนี่ ฉีกออกเลย นี่ ดูแดงได้เท่าไหร่ละ มาเดี๋ยวปลูกกัน เรียบร้อยนะคะหนึ่งเข่ง นี่นะคะเดี๋ยวเราก็รดน้ำ หนึ่งถุงก็ได้หนึ่งกระ หนึ่งตะกร้านะคะนี่ เดี๋ยวรอให้มันติดก่อนอันนี้เขาผสมมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้ติดเดี๋ยวเราก็เอาขี้ควายมาใส่ อันนี้เป็นหอมเลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวต้องหาที่ตั้ง เดี๋ยวจะยกไปตั้งตรงที่มีสปริงเกอร์นะคะเราไม่ต้องรดน้ำเราก็เปิดเลย นี่เรียบร้อย ชุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปรดน้ำนะคะ เฟื่องฟ้าแล้วก็ชวนชม ยามเย็นๆนะคะนี่โอ้โห อันนี้ดอกสวยจริงๆนี่ ออกจะสีโอรสนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่ค่ะ เอฟ ซี ก็ต้องเว้นไว้นะคะ เฟื่องฟ้าถ้าลดเยอะเดี๋ยวมันจะมีแต่ใบ นู่นชวนชมนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยไป เมื่อวันก่อนนะคะเมื่อวานเมื่อวันก่อนที่พี่อ๋อยมา เพราะว่าถ้าใส่เยอะก็กลัวมันตายก็เลยให้เจ้าของเพื่อนมาเพื่อนบอกว่าให้ไม่ให้ใส่เยอะนะคะนี่ไง โอ้โหเป็นดอกตั้งแต่ ดินขึ้นไปนะคะ รดน้ำ อันนี้สีนี้นะคะ โอ้โหมีหลายสีเลย สีนี้ก็มีนะคะนี่แดง แดงแบบเข้มเลย อันนี้เป็นกีบกุหลาบนะคะสีเข้ม โอ้นี่ค่ะ โอ้ถ้าบานใหญ่ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะนี่ ใส่ขี้วัวให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีขาวเลยนะคะโอ้ยงามจริงๆขาว อันนี้สีเหลืองๆนะคะอมขาว หูลุงแตกออกมาแล้ว พ่อเติ้ลมาแล้ว อืมโอ้สวยนั่นนั่น มันมาไหมบ่ตัวนี้ โอ้ตัวทางหลังนี่บ่โอ้ยสวยจังเลย ตัวใหญ่มาก ข้าวเสร็จก็เอาวัวเข้าบ้านแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นสีนะคะบานเย็น ออกจากแดงๆเข้มนะคะอันนี้โอ้โห ช่อสวยๆเลย นู่นนะคะ มันก็เลื้อยขึ้นหลังคาละ มีสีขาวด้วยหลายสีผสมกันมันถึงสวย ค่ะมะเขือ มะเขือยาวอันนี้หนอนกินแล้วค่ะ ก็มีมะเขือขาวมะเขือม่วงนะคะ มีทุกสีเลย แดดร่มลมตกรดน้ำต้นไม้นะคะ โอ้กองฟางของเราก็ เริ่มแน่น ทุกวันแล้วนะคะเนี่ย ก็รอรถอัดฟางมาถ้ามาก็จะได้อัดเก็บไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป หน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ